เป็นไรไหมครับ
คุณแน่ใจจริงๆเหรอว่าจะทำแบบนี้
มันได้ยินที่เราคุยกันแล้ว
ตั๊ก
หมอบอกว่า ช่วยเด็กในท้องคุณไว้ไม่ได้อะ เสียใจด้วยนะครับ ส่วนคุณแค่ร่างกายอ่อนเพลีย และเป็นหวัดเพราะตากฝนนะ คุณต้องการติดต่อคนในครอบครัวของคุณไหมครับ
ไม่ต้องค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนสภาพอากาศวันนี้จะมีอุณหภูมิลดลงและมีลมกรรโชกแรงหลังมวลอากาศเย็นกำลังแรงเข้าปกคลุมประเทศไทยและภาคกลางมีฝนตกหนักบาง
ฮัลโหลกัน นี่ วันนี้คุณต้องทำโอทีไหมอะ
เออใช่ก็ต้องทำสิช่วงนี้กันงานเยอะมากเลยเนี่ย คืนนี้ก็ต้องทำโอทีจนดึกอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอเมื่อกี้เนี่ยฉันเพิ่งดูพยากรณ์อากาศไปอะเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยจะเย็นลงแล้วนี่คุณมีเสื้อแขนยาวไหมอะ เฮ้ย นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอะเป็นหวัดเหรอแล้วที่บริษัทมียาไหม
อ๋อมีมีมีนี่ตอนนี้ก็ต้องทำงานสำคัญนะแค่นี้ก่อนนะ
เออเดี๋ยวก่อน
นี่เยนนี่ ที่นี่มันออฟฟิศนะ เธอแน่ใจเหรอว่าจะทำอ่ะ
แหมคุณกัน ทำเหมือนว่าเราไม่เคย
นี่ เมื่อกี้คุณกล้ามากเลยนะ ถ้าตักรู้เข้าเนี่ย
จะกลัวอะไรคะ
เราคบกันมาตั้งนาน ถ้ามันรู้ มันรู้ไปนานแล้วค่ะ
ผมว่าเนี่ย ไม่ประมาทน่าจะดีกว่านะ
แล้วหลักฐานที่เราทำร้ายไอ้แก่นั่นน่ะคุณจัดการยัง
ใครวะ เฮ้ย หรือว่า มันตักวะ
ถ้าเป็นมัน งั้นแปลว่ามันต้องได้ยินที่เราคุยกันแล้วแน่เลย ต้องหามันให้เจอ นี่ ไม่เจออ่ะ ฉันว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้อยู่ในบริษัทเราก็ได้เราออกไปหาข้างนอกเถอะ
กันเยลลี่ อย่าทำอะไรฉันเลยนะ
นี่คุณแน่ใจจริงๆเหรอว่าจะทำแบบนี้
แล้วจะให้ทำไงมันได้ยินที่เราคุยกันแล้ว อย่าบอกนะว่าคุณลังเล
เปล่า ผมก็แค่ ก็ทำตามที่คุณบอกนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตั๊กหยุดเดี๋ยวนี้นะ
มันไปไหนแล้วอะ งั้นเรากลับกันเถอะ
โทษฉันไม่ได้นะ เธอตกลงไปเองนะ
ทำไมคุณถึงมาช่วยฉันคะ
เพราะเขา
นี่มันเยลลี่นี่
เขาเป็นภรรยาคนที่สองของพ่อผม เขาร่วมมือกับชู้ของเขาเพื่อพ่อผม และขโมยทรัพย์สินทั้งหมดของพ่อผมไป
นี่ชู้ของสามีฉัน เป็นแม่เลี้ยงของคุณอย่างนั้นเหรอคะ?